สวัสดีครับพบกับเอ Manitcentermax ครับ วันนี้จะมาดูรถ Isuzu Highlander ตัว สี่ ประตูนะครับ สีเทา คันนี้เนี่ยมากับล้อแท้ฮะ ล้อที่ใส่ Isuzu คันนี้เนี่ยเป็นล้อ KMC นะครับ คำว่าล้อแท้ตอนนี้ผมว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะสับสนนะฮะเพราะว่าทุกร้านเนี่ยก็จะก็จะพูดเหมือนกันหมดนะครับว่า ร้านเนี้ยก็ล้อแท้ลายเดียวกันอีกร้านหนึ่งก็บอกล้อแท้นะครับ ทีนี้ล้อแท้เนี่ย KMC เนี่ยหมายความว่า KMC เนี่ยเป็นบริษัทแรกที่ผลิตลายนี้ออกมานะฮะเป็นล้อของอเมริกานะครับ และมีโรงงานล้อหรือร้านยางในเมืองไทยเนี่ยเอาลายเนี้ยไปทำ ก๊อปปี้ลายเขาและก็ใส่ยี่ห้อลงไป และก็บอกว่า ล้อแท้ เป็นล้อแท้เป็นยี่ห้อของเขานะฮะแต่ว่าลายเนี่ยเอามาจากลายนี้นะครับล้อที่เป็นลักษณะลายเดียวกันนะครับคันนี้ใส่ยางโตโยสองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เป็นยาง Make in Japan คู่กับล้อ KMC ซึ่งล้องานละเอียดสวยมากนะฮะ แต่คำว่าล้อแท้เนี่ยมันก็มากับราคาที่สูงเช่นกันนะครับ ก็เป็นสเปคเดียวกันทั้ง สี่ ล้อ ขอบ ยี่สิบ นิ้ว กว้าง เก้า นิ้ว ออฟเซ็ตบวก สิบแปด ก็ไม่ไม่ล้นออกมานะครับ อยู่ในซุ้มล้อ ซึ่งเป็นไซส์ที่ใส่เข้าไปแล้วสวยกำลังดีครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจล้อ KMC ล้อ Fuel ที่เป็นล้ออเมริกาแบรนด์แท้จริงๆเนี่ยเป็น ต้นฉบับที่เขาผลิตลายออกมานะครับ ก็ติดต่อที่ Manitcentermax ได้นะครับ ส่วนล้อที่ลายเหมือนกันแต่คนละยี่ห้อเนี่ยเป็นล้อที่ทำขึ้นมาจากหลาย ๆ ที่เนี่ยเราก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งราคาก็ประหยัดกว่านะครับผมขอบคุณมากครับ